เหตุครับผม หน้าจันกะผักครับ โอ้ยขออนุญาตนะ โอ้เป็นไรมากครับเรา หน้า หนังควายจี่นะครับแม่สายหน้าจันกะ ผักนะครับผม เกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้ ไม่รู้สึกตัวนะครับตัวนี้ก็ กำลังปฐมพยาบาลอยู่นะครับตัวนี้โรงพยาบาลแม่สายมาแล้วนะครับผม ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมขับรถ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ โรงพยาบาลแม่สายนะครับก็ปฐมพยาบาลอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะ อ๋อ หน้าจันกะผักแม่สายนะครับผม ขอให้ปลอดภัยนะฮะตัวนี้ก็ น่าจะหลับในหรืออะไรดื่มมาสักนิดหนึ่งหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยว มี สมาคมปิยมิตรแม่สายร่วมใจด้วยนะครับมูลนิธินะฮะ สมาคมนะฮะ ปิยมิตรแม่สายร่วมใจนะครับผม ก็มาช่วยพยาบาลนะ ปฐมพยาบาลนะฮะ ขอให้ปลอดภัยนะครับผม